สำหรับบทนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ Audio Mixer ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งเสียงนะครับเอาละครับเรามาดูการใช้งาน Audio Mixer กันอันดับแรกผมก็จะมาอยู่ในส่วนของ Track Audio 1 จากนั้นนะครับผมก็ไปที่ Windows เลือกในส่วนของ Audio Mixer ก็จะเปิดขึ้นมานะครับว่ารูปแบบ Audio Mixer นั้นหน้าตาก็จะมีคล้ายๆปุ่มปรับเสียงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องมือต่างๆแล้วก็การปรับ volume เสียง เอาละครับเรามาดูในส่วนของเครื่องมือต่างๆเหล่านี้กัน อันดับแรกนะครับสังเกตในส่วนของ Audio 1 นั้นก็จะมีคำสั่งต่างๆนะครับเมื่อเราคลิกในช่องสามเหลี่ยมลงมานะครับ Audio 1 นี้ก็จะแสดงถึงเสียงที่ทำการปรับแต่งในส่วนของ Audio 1 นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาเลือกในส่วนของการโชว์ Track Keyframe เพื่อจะให้เห็นถึงการปรับแต่งเสียงนะครับ เอาละ ในส่วนของ Audio 1 นี้นะครับถ้าเกิดเราเลือกเป็น Off นะครับก็จะปิดการปรับแต่งเสียงทั้งหมด ส่วน List ก็จะทำการแสดง การปรับแต่งเสียงนะครับแต่จะไม่มีการบันทึกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ Latch ก็จะเป็นการปรับแต่งเสียงแล้วก็มีการแสดงค่าขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่มีการบันทึก ส่วนของ Touch ก็จะมีการปรับแต่งเสียงการแสดงค่าออกมานะครับแสดงรูปแบบเสียงมาแต่ก็จะยังไม่บันทึกเช่นเดียวกัน ส่วน Light ก็จะทำการแสดงค่าแล้วก็รูปแบบเสียงต่างๆออกมานะครับแต่คราวนี้จะบันทึกลงไปด้วยซึ่งก็จะบันทึกลงไปใน Track Audio เลย ผมจะทดสอบในส่วนของ List ก่อนนะครับ จากนั้นผม คลิก Play หรือว่ากดปุ่มที่ Space Bar ก็ได้ สังเกตว่าผมปรับแต่งผ่านตัวเลื่อนตรงนี้นะครับซึ่งทำให้ตัว volume นั้นสังเกตได้ว่าเส้นของ volume นั้นเพิ่มขึ้นไปอยู่ด้านบน ปรับเพิ่มมา6 เดซิเบลนี้ผมเองก็จะปรับนะครับให้เป็น0เหมือนเดิมเส้น volume ก็สังเกตว่าจะกลายเป็น0แล้ว ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการใช้ lead ก็คือมีการปรับแต่งแต่จะไม่มีการแสดงผลต่างๆมาใดๆคราวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างเป็น latch แล้วก็คลิกที่ปุ่ม play
ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้ ว่าคนเรานี้ เกิดมีความรักอย่างไรกัน เราก็เป็นดังเช่นนิทานเรื่องราวเล่าขาน
สังเกตนะครับว่าจะมี keyframe จำนวนมากนะครับปรากฏขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ keyframe ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ กด play อีกครั้งหนึ่ง
ว่าคนเรานี้ เกิดมีความรักอย่างไรกัน เราก็เป็นดังเช่นนิทานเรื่องราวเล่าขาน
สังเกตว่าเราสามารถเล่นเสียงได้นะครับ โดยการเพิ่มเสียงแล้วลดเสียงได้อย่างเป็นระดับนะครับ แล้วก็ไม่มีติดขัดด้วย ดีกว่าที่เราจะ มาใช้ในส่วนของ Pen Tool นะครับ ปรับเสียงทีละจุดแล้วก็ลากขึ้นไป ปรับทีละจุดลากลงมา ซึ่งจากจุดนี้นะครับ การใช้ Pen Tool นั้น ความ smooth นั้นจะได้ไม่เท่านะครับ สังเกตได้ว่า Keyframe นั้นจะค่อนข้างมากทีเดียว ลอง zoom in ดูนะครับ เราจะเห็นจำนวน Keyframe จำนวนมากนะครับ ที่จะเข้ามา นอกจากนี้นะครับ หากผมต้องการที่จะปรับคืนค่าต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำการกดค้างในส่วนของตัวเลื่อนตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของ keyframe ต่างๆ นี้ถูกทับแล้วก็หายไป เอาละครับ เดี๋ยวผมทดลองนะครับ ผมกด play
ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้ ว่าคนเรานี้ เกิดมีความรักอย่างไรกัน เราก็เป็นดังเช่นนิทานเรื่องราวเล่าขาน ว่าการละครั้งหนึ่ง
คราวนี้ผมหยุดแล้วนะครับ ผมกดที่การปรับ volume ตรงนี้ค้างเอาไว้ แล้วเมื่อเราปรับแต่งการใช้งานนะครับ สังเกตนะครับว่า keyframe นั้นหายไปหมดแล้วนะครับ มีในส่วนที่ผมกดครั้งแรกแล้วก็ปล่อยครั้งสุดท้ายเท่านั้น นี่ก็จะเป็นการทำงานในส่วนของ Audio Mixer นะครับ มาดูในส่วนอื่นๆกันนะครับ เช่น การปิดเสียงของ Audio Track พอผมกดไปปุ๊บนะครับ จะไม่มีการแสดงเสียงเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมปิดเสียงในส่วนของ Audio 1 ไปแล้ว นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ Solo Track ก็คือผมต้องการจะแสดงเสียงใน track นี้ track เดียวเท่านั้นนะครับ โดยที่ track อื่นๆนั้น ในกรณีที่ผมนำเสียงมาใส่ที่ track ของ Audio 2 และ 3 นั้น ถ้าผมทำการกดในส่วนของ Solo Track track ของ Audio 2 และ 3 แล้วก็ track อื่นๆนั้นก็จะถูกปิดเสียงทั้งหมดนะครับ ในส่วนของนี่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการทำการบันทึกเสียงนะครับ ลงใน track ของ Audio 1 เมื่อเราทำการคลิกที่ปุ่มคล้ายๆไมโครโฟนตรงนี้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นส่วนของการทำงานของ Audio Mixer ครับ